สวัสดีครับคุณโยม วันนี้เราจะมาเปิดประตูสู่พลังแห่งการขอขมาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยบทสวดขอขมาเทพเทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน บทสวดที่มีพลังมหาศาล สามารถล้างกรรมเก่าที่ติดตัวมานาน ปลดปล่อยสิ่งที่อุดตันให้ไหลราบรื่น และเปิดทางให้โชคลาภเงินทองไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การขอขมาเทพเทวดาในคัมภีร์ธรรมนั้น ถือเป็นหนึ่งในการปฏิบัติธรรมที่ทรงพลังที่สุด เพราะเมื่อใดที่เรายังมีความผิดที่ไม่ได้ขอขมา กรรมเหล่านั้นจะเป็นเหมือนเสาเข็มที่ขวางทางโชคลาภของเรา แต่เมื่อเราได้ขอขมาด้วยใจจริง พลังแห่งความเมตตาจากเทพเทวดาจะช่วยชำระล้างสิ่งเลวร้าย และเปิดช่องทางให้สิ่งดีๆ ไหลเข้ามาแทนที่ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดินนี้ คือพิภพโลกทั้งมวลตามคัมภีร์ไตรปิฎก ตั้งแต่นรกอเวจีไปจนถึงพรหมโลกสูงสุด ทุกชั้นล้วนมีเทพเทวดารักษาและปกป้อง เมื่อเราขอขมาอย่างครบถ้วน หมายความว่าเรากำลังชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ต่อเบื้องหน้าทุกชั้นและทุกชั้นแผ่นดิน ผู้ที่สวดขอขมานี้เป็นประจำทุกวัน จะพบว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เงินที่ติดค้างจะไหลเข้ามา โอกาสดีๆ จะเข้ามาเรื่อยๆ และสิ่งที่อุดตันจะเริ่มคลี่คลาย เพราะพลังแห่งการขอขมาได้ปลดล็อกกรรมเก่าที่ขวางทางความเจริญรุ่งเรืองของเราออกไป ตอนนี้ขอให้ทุกท่านหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกช้าๆ ตั้งใจให้มั่นคงว่าเราจะขอขมาด้วยใจที่สำนึกผิดจริง และขอให้พลังแห่งความเมตตาจากเทพเทวดาทุกชั้นฟ้า ทุกชั้นดิน ช่วยชำระล้างกรรมเก่าให้หมดสิ้น และเปิดทางให้โชคลาภเงินทองไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน กล่าวในใจว่า ขอให้การขอขมาในวันนี้ทำให้ชีวิตดีขึ้นทันตา ขอให้เงินทองไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ขอให้โอกาสดีๆ เข้ามาทุกวัน และขอให้สิ่งที่อุดตันคลี่คลายราบรื่น เราจะเริ่มด้วยการกราบไหว้พระรัตนตรัย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ตอนนี้เราจะขอขมาเทพเทวดาทุกชั้นฟ้าทุกชั้นดิน ด้วยใจที่สำนึกผิดจริง ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทพยดาทุกองค์ ทุกรูป ทุกนาม ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาชั้นดาวดึงส์ ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาชั้นยามา ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาชั้นดุสิต ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาชั้นนิมมานรดี ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาปรนิมมิตวสวัตดี ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อพรหมชั้นพรหมปาริสัชชา ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อพรหมโปรหิตา ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อมหาพรหมา ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อปริตตาโพ ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่ออัปปมานาโพ ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่ออัปปมานาโท ขอขมาโทษต่ออัปปมานาวตี และข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อพรหมพื้นที่ 29 ชั้น ตั้งแต่พรหมในชั้นปริตตากา จนถึงพรหมเลิศสูงสุด
ภัสรา ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อพรหมชั้นปริตตสุภา ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อพรหมชั้นอัปปมาณสุภา ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อพรหมชั้นสุภกิณหา ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อพรหมชั้นเวหัปผลา ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อพรหมชั้นอกนิฏฐา ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดานาคทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อพญานาคพระอานนท์ ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อพญานาคพระวาสุกี ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อพญานาคทั้งจันทานคร เมืองนาคา และนาครต่างๆ ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อพญานาคทั้งที่อยู่ในธรรมชาติ ป่า เขา แม่น้ำ ลำคลอง บึง หนอง และสถานที่ต่างๆ ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาปกครองผืนแผ่นดิน ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อพระแม่ธรณีเทวดาปกป้องโลกา ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาปกครองภูเขา ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาปกครองป่าไผ่ ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาปกครองแม่น้ำลำคลอง ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาปกครองต้นไม้ใหญ่ ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาปกครองพื้นที่บ้านเรือน ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาปกครองวัด โบสถ์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาปกครองเมือง จังหวัด ประเทศ ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาปกครองทิศทั้ง 10 ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาปกครองทิศเหนือ ใต้ ออก ตก ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาปกครองทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันตกเฉียงใต้ ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อเทวดาปกครองทิศบนและทิศล่าง ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อวิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อวิญญาณปู่ย่า ตายาย บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ข้าพเจ้าขอขมาโทษต่อวิญญาณที่อาจได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอขมาโทษหากได้กระทำสิ่งใดไม่เหมาะสมต่อสรรพสัตว์ ข้าพเจ้าสำนึกผิดในบาปกรรมที่ได้กระทำมา ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ทั้งด้วยกาย วาจา และใจ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอขมาโทษและสำนึกผิดอย่างแท้จริง ขอให้กรรมเก่าคลี่คลาย ขอให้สิ่งที่อุดตันไหลราบรื่น ขอให้โชคลาภเงินทองไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ด้วยพลังแห่งการขอขมาที่บริสุทธิ์ใสนี้ ขอให้เทพเทวดาทุกชั้นสวรรค์และทุกชั้นแผ่นดิน โปรดรับฟังและให้อภัย ขอให้พลังแห่งความเมตตาคุ้มครองปกป้องข้าพเจ้า ให้ชีวิตราบรื่น การงานเจริญก้าวหน้า การเงินมั่นคงและโชคลาภติดตัวไปทุกหนทุกแห่ง ขอให้การขอขมาในวันนี้เป็นการปลดล็อกกรรมเก่าให้หลุดออกไป และเปิดทางให้พรแห่งความมั่งคั่งไหลเข้ามาเต็มที่ ขอให้เงินที่ติดค้างไหลเข้ามา ขอให้โอกาสดีๆ เข้ามาทุกวัน และขอให้ความโชคดีติดตัวตลอดไป สาธุ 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 การขอขมาด้วยใจจริงนั้น เป็นเหมือนการปลดโซ่ตรวนที่ขวางกั้นพรของเรา เมื่อเทพเทวดาให้อภัยแล้ว พลังแห่งความเมตตาจะโอบล้อมเรา และช่วยให้สิ่งดีๆ ไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ขอให้ทุกท่านเปิดฟังเสียงนี้ทุกวัน หรือสวดตามด้วยตนเองเป็นประจำ เพราะยิ่งสวดบ่อย ยิ่งทำให้กรรมเก่าค่อยๆ คลี่คลาย และยิ่งเปิดทางให้โชคลาภเข้ามามากขึ้น ขอให้ทุกท่านโชคดี มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา และมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตทุกวัน สาธุ สาธุ สาธุ